ไทยกับมาเลเซียนะครับ ซึ่งพบว่าเป็นความคืบหน้ามากที่สุดในรอบ ห้าสิบสอง ปี นับจากมีความร่วมมือในการสำรวจและปักปันเขตแดนร่วมกัน หลังสนธิสัญญาระหว่างสยามกับอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า คุณทัปนียศรีชัยรายงานครับ
ประเทศไทยและมาเลเซียกำลังมีความคืบหน้าในการปักปันเขตแดนระหว่างกันนะคะโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณแม่น้ำโกลกชายแดนระหว่างไทยและมาเลเซียค่ะซึ่งกระทรวงการต่างประเทศนะคะนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าและทำความเข้าใจถึงความสำคัญของการปักปันเขตแดนเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศซึ่งหากว่าสำเร็จนะคะก็จะเป็นผลสำเร็จนะคะในรอบหนึ่งร้อยสิบห้าปีนับแต่มีสนธิสัญญาเรื่องของการปักปันเขตแดนระหว่างไทยและมาเลเซียเลยค่ะ นายณัฐพล ขันธหิรัญ รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ด่านพรมแดนตากใบจังหวัดนราธิวาสรับฟังความคืบหน้าการสำรวจและปักปันเขตแดนที่กระทรวงการต่างประเทศโดยกองเขตแดนกรมสนธิสัญญาและกฎหมายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมแผนที่ทหารดำเนินการมาถึงจุดที่มีความคืบหน้ามากที่สุดในรอบ ห้าสิบสอง ปีนับจากมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ในการสำรวจและการปักปันเขตแดนระหว่างไทยและมาเลเซียในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นับจากสนธิสัญญาระหว่างสยามกับอังกฤษในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า หรือในพศ สองสี่ห้าสอง ซึ่งเขตแดนไทยมาเลเซียมีความยาวประมาณ หกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร แยกเป็นเขตแดนตามสันปันน้ำ ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร และร่องน้ำลึก หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร ระหว่างจังหวัดสตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาสของไทย กับรัฐเปอร์ลิส รัฐเคดา และรัฐกาลันตันของมาเลเซีย โดยมีการปักหลักเขตไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ ห้า ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยเก้า หลัก และระยะที่สองในปี พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อีก หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หลัก และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีการซ่อมแซมหลักเขตที่ชำรุดและสูญหายโดยแม่น้ำโกลกที่ถูกกำหนดให้เป็นเขตแดนไทยมาเลเซีย มีการสำรวจและปักปันเขตแดนตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ใช้เวลา เก้า ปี สร้างหลักอ้างอิงเขตแดนบนแม่น้ำโกลกได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แนวเขต ซึ่งมีการนำสื่อมวลชนลงเรือสำรวจสภาพพื้นที่สองฝั่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ หลังจากผลกระทบจากน้ำท่วมและการสร้างตลิ่งริมฝั่ง
เขตแดนเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งมันก็มีการขยับไปขยับมาโดยเฉพาะเขตแดนทางทางน้ำเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยการปักปันเขตแดนเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นในการดำเนินกิจกรรมหลายๆอย่างทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ทั้งโดยทางการการป้องกัน อาชญากรรมก็ดีในด้านหนึ่งในด้านส่วนส่วนหลักก็คือในด้านประชาชนทั้ง งั้นการปักปันเขตแดนเนี่ยมันคือมาตรการที่ป้องกันและสนับสนุน
สำหรับการปักปันเขตแดนไทยมาเลเซียถือว่าราบรื่นไม่มีปัญหาข้อพิพาท แต่เหตุที่ใช้เวลานานกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปี นับจากสนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เพราะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ซึ่งการปักปันเขตแดนยังมีความจำเป็นและสำคัญ เพราะจะสร้างความชัดเจนทางด้านความมั่นคง การป้องกันอาชญากรรม เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศ โดยจะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีในการตั้งคณะกรรมการเพื่อนำไปสู่การเจรจาระหว่างไทยและมาเลเซียต่อไป
สถานะของการปักปันเขตแดนด้านไทยมาเลเซียเนี่ยมันจะนำไปสู่เป็นตัวอย่างให้เราทำกับประเทศไทยกับเมียนมากับลาวกับกัมพูชาเราจะเห็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขตแดนอย่างในยุโรปเนี่ยนะการข้ามเขตแดนเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากเหมือนข้ามไปข้ามมา มันจะนำไปสู่สิ่งนั้นครับว่าเขตแดนก็แค่ เรารู้ว่าเขตแดนอยู่ตรงไหนแต่ประชาชนสำคัญที่สุดครับก็อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการที่ในในรัฐบาลแต่ละยุคเนี่ยก็จะมีการอัปเดตคณะกรรมการอีกทีหนึ่งนะฮะเรารอจุดนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มไปฮะเริ่มไปอย่างเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราไม่มีความเร่งด่วนประชาชนเนี่ยก็กินดีอยู่ดีอยู่แล้วแต่จะทำยังไงให้ให้มีความมั่นคงมีความยั่งยืนมากขึ้นครับ
หลังสนธิสัญญาระหว่างสยามและอังกฤษปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ทำให้รัฐกลันตัน รังกานู เปอร์ลิส และไซบุรี ตกเป็นของมาเลเซีย ทำให้คนสยาม ซึ่งเป็นชื่อเดิมของประเทศไทย ที่อยู่ในดินแดนทั้งสี่รัฐ กลายเป็นประชากรของประเทศมาเลเซีย ที่มีเชื้อสายสยาม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือชุมชนชาวสยามที่วัดพิกุลทองวราราม ตำบลตุมปัด รัฐกลันตัน ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณี และอัตลักษณ์การเป็นคนสยาม หรือคนไทยดั้งเดิม โดยเฉพาะภาษาที่เป็นอัตลักษณ์ และการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างเช่นที่วัดพิกุลทองวราราม ซึ่งเป็นวัดโบราณเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี ก็ยังได้รับการสนับสนุนดูแลจากรัฐบาลมาเลเซียด้วย
ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะคนสยามนี่ส่วนมากจะสร้างวัด วัดนี้จะมาพร้อมกับคนสยามที่มามาอยู่ คือสมัยก่อนเนี่ยชาวสยามไม่รู้นะว่าครั้งไหนนะแต่เมื่อคนสยามอยู่กันเป็นชุมชนเนี่ยส่วนมากสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือวัด เพราะฉะนั้นสันนิษฐานได้ว่าวัดเกิดขึ้นพร้อมกับคนสยามที่อยู่ที่นี่ ถ้าคนสยามอยู่ที่นี่ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีวัดก็ประมาณนั้นน่ะความก้าวของเราแต่อยู่ตรงนี้เนี่ยอาศัยภาษาที่เราพูดเราแหลงอันนี้หลักหลักนึงเนี่ยเราสามารถยึดเอาไว้เป็นหลักฐานได้เพราะว่าถ้าว่าเราไม่มีภาษาก้าวแต่แหลงไว้นี่ที่เราแหลงกันมากันมากันมาต่อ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 กันมานี่ เราจะหมดความเป็นเป็นเขาเรียกว่าความนานของเรามันจะหมดไป
สำหรับคนสยามในมาเลเซียได้รับสิทธิในการเป็นพลเมืองเหมือนชาวมาเลเซีย ทั้งด้านการศึกษาและสวัสดิการต่างๆ ซึ่งได้รับการยอมรับและมีความภาคภูมิใจในการเป็นคนสยามในมาเลเซีย
ผมเคยถามปู่กับย่าของผมเขาเกิดที่นี่ย่าปู่ย่าของเขาก็เกิดที่นี่แล้วแสดงว่าอย่างน้อยก็ห้าหกชั่วเก้าคนนะมีบ้านมีเรือนลูก ลูกโรงเรียนอะไรสบายทุกอย่างมีทุกอย่างมีสิทธิ์ทุกอย่างให้ลูกให้หลานไปก็ไม่มีปัญหา
ให้ลูกให้หลานของเราเท่านั้นใช่ไหมคะแต่จะขายเป็นคนอื่นไม่ได้
ใช่เราครับ ใช่ใช่
อ่าฮะจะขายให้กับ
แต่ขายเฉพาะพวกพวกเราพวกคนสยามคนจีนคนอินเดียนี่ได้ แต่ซื้อกลับมาถ้าขายพวกเราซื้อได้แต่ขายคนมาเลไปจะคือกลับมาไม่ได้ นั่นอย่างเดียว
แต่ซึ่ง
ถ้าเราเราลงไม่ขาย <laughs> เออทำเองครับ
แต่ว่าเราก็เลยส่วนใหญ่เราก็ยังรักษาพื้นที่ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีชื่อบนโฉนดนะมีชื่อมีอะไรเรียบร้อยนะ
การลงพื้นที่ของกระทรวงการต่างประเทศได้ชื่นชมการรักษาอัตลักษณ์ของคนสยามในมาเลเซีย ซึ่งวันพรุ่งนี้จะมีการพบคนไทยในมาเลเซียที่ไม่มีสัญชาติ และการลงพื้นที่ทำความเข้าใจเรื่องการปักปันเขตแดนกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสด้วย ฐปณีย์ ศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน